เธอก็อยู่ตรงนี้ทุกวันฉันไม่เคยเดียวดายแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปไม่มีเธอเคียงข้างกันแม้จะพยายามยื้อไว้ทุกอย่างมันคงจบลง เพราะรักที่เราสาวสร้างไว้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วฉันพยายามจะทำใจแต่ใจมันไม่ยอมรับรู้ถึงเวลาต้องปล่อยเธอไป แม้จะอยากจะรั้งแต่คงไม่ทันเวลาแค่ได้มองเธอจากไปก็รู้แล้วว่ามันจบเดินจากไปไม่มีใครจะรั้งไว้ได้แม้จะรักเธอแค่ไหนมันคงไม่มีทางแม้ว่าฉันจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอมรับมัน จากไปไกลไกลไกลจะตายทุกวันที่เคยมีเธอโลกมันสดใสและสวยงามแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมืดมันเมื่อไม่มีเธอข้างกาย ข้างกาย แม้ว่าเราจะเคยรักกันแต่มันก็จบลงความรักที่เคยหวานกลายเป็นเพียงความทรงจำทุกอย่างที่เธอเดินมันชัดในตาฉันแต่ทำไมความฝันถึงได้หายไปรักที่เคยเป็นมันดวงดาวบนฟ้าแต่วันนี้มันแตกสลายเลยแค่คำลาจะพยายามทำให้ใจแข็งแกร่งแม้ว่าในใจมันพังทลาย เธอเดินออกไปและฉันยังยืนอยู่ตรงนี้แต่รู้ดีว่าเธอไม่มีวันกลับมาทุกความทรงจำที่เรามีมันยังคงอยู่ในใจแต่รู้เราคงย้อนกลับมาไม่ได้แม้จะรักเธอแค่ไหนฉันคงต้องปล่อยเธอไปยอมรับความจริงว่ามันถึงเวลาจากลา เดินจากไปไม่มีใครจะรั้งไว้ได้แม้จะรักเธอแค่ไหนมันคงไม่มีทางแม้ว่าฉันจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอมรับมัน เธอเดินจากไปก่อนกับความทรงจำไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันย้อนกลับคำลาของเธอมันเจ็บลึกในใจแต่รู้ไม่มีทางจะรั้งเธอไว้ได้อีกแล้ว เดินจากไปพร้อมกับความทรงจำไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันย้อนกลับคำลาของเธอมันเจ็บลึกในใจแต่รู้ไม่มีทางจะรั้งเธอไว้ได้อีกแล้ว